โอเคครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมนะ ตอนนี้อยู่กับผมเหมือนเดิมนะAproProเอง ก็วันนี้เหมือนเดิมครับผมนะเป็น episode ที่ 4สำหรับ Minecraft Legends นะครับผมนะ ซึ่ง ก็ผมขอเปลี่ยนแผนนิดนึงนะครับ โอเค เมื่อก่อนเราบอกไว้ว่าแผนของเรานั้นคือบุกบอสใช่ไหมนี่ โดยแหลกนี่ เราจะไปบุกบอสตรงนี้ใช่ไหมแต่ผมขอเปลี่ยนแผนนะ อันนี้แบบขอเป็นแผนเลยนะ ก็คือเราจะไป ช่วย skeleton ซอมบี้แล้ว creeper กันนะสำหรับ episode นี้นะทำไมถึงเปลี่ยนแผนล่ะ เพราะว่าผม ลองคำนวณดูละ ก็คือถ้าเราไปสู้กับบอสเลยเนี่ย มันอาจจะยากไปเราต้องมีตัวช่วยอะไรนิดนึงนะ เราจะไปไหนกันก่อนดีนะ ซึ่งเราอยู่ใกล้ creeper เราไปช่วย creeper กันก่อนแล้วกันเนาะ ไป เราต้องไปช่วย creeper นะ จากพวก piglin นะฮะ ก็ป้าเราไปกันเลย โอ้ยเจ็บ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 โอเค เดี๋ยวรอผมไปถึง creeper กันก่อนแล้วเอ้ยเจอหีบ ว้าว ตาดีเหลือเกินนะโปเจอหีบ มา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 ดูเหมือนว่า piglin จะบุกกันอยู่นะ ไม่อย่าทำน้องเขียว อย่า ระเบิดมันเลยน้องเขียว อย่าทำร้ายน้องเขียว
We lived so long without cruelty in this world, and now all suffer. This must stop.
มึงทำร้ายน้องเขียว มึงตายไอ้พวก piglin บอกเลยน้องเขียวกู โดยเฉพาะมึงก่อนเลย มึง กูเห็นมึงเป็นตัวแรกเลย ตายมึงไอ้เหี้ย น้องเขียวกู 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 น้องเขียวเลยนะเว้ย มึงทำร้ายน้องเขียวกู มึงตาย มันไม่ตายว่าโอเคมันตายแล้ว เราจะปกป้องพื้นที่ของน้องเขียวให้มันปลอดภัย ไม่รู้ว่าบทมันให้กูพูดอย่างเงี้ย แล้วกูก็พูดไปตามบทอะไม่รู้เหมือนกันบทมันอยู่ในใจกูอะสมองกูคิดอะไรไม่ทันแล้วตอนเนี้ย เปิดประตู เปิดประตู นู่นนู่นระเบิดนู่นระเบิดนู่น ไปเร็วเร็วเร็ว creeper ระเบิด นั่นแหละ สวย ทำดีมา creeper อันนี้แหละ ที่ฮิวเหรอ ที่ฮิวสร้าง น่าจะใช่ ที่ฮิวสิ่งของสร้าง อะไรพวกนั้น โอเค ได้เรียบร้อย เฮีย เราช่วย creeper สำเร็จ เย่ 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 ตอนนี้เราได้เป็นพวกกับพวก creeper เป็นที่เรียบร้อยนะ ดูสิ มี cutscene อะไรไหม ไป ปรับปรุงบ้าน
Our hero and the creepers have shown their strength and shared will.
creeper หน่อย
This flame will commemorate the bond formed today.
ต้องอย่างนี้สิทุกคน ทำได้ดีมากเลยทุกคน
I now call upon the creepers wherever this battle takes you.
นี่ เราสามารถคราฟไอ้ที่เรียก creeper ได้แล้วทุกคน ดู ว้าว เนี่ยแหละที่ผมต้องการ และผมคิดถูกด้วยว่า ถ้าเกิดผมไปช่วย creeper เนี่ย เราก็จะสามารถ craft เขาเรียกว่าอะไรนะ spawn ที่ไว้เรียก creeper โดยเฉพาะได้ โอ้โห โอ้ ได้มาเต็มบาทเต็มสตางค์เลยว่ะ โอเคแล้วครับ ขอย้ำนะครับ ขอย้ำทุกท่านนะครับ ตอนนี้เราใกล้ถึง หมู่บ้านซอมบี้แล้วนะครับผมนะ ก็เร็วๆนี้อาจจะถึง แล้วก็เราต้องรีบไปช่วยซอมบี้ด่วนๆนะ ตอนนี้ซอมบี้ต้องการความช่วยเหลืออย่างมากเลยนะครับนะ ไป เราไปช่วยกันเลย มาดูกันนะหมู่บ้านเป็นยังไงบ้าง เละเทะหรือยัง หรือว่ายังโอเคอยู่ หรือว่าเริ่มโอเค มันเริ่มไม่ไหวแล้ว cutscene
The zombies are overrun. They fought bravely to help you, but they don't know how to handle such an attack.
มา เหมือนว่าตานี้เราอาจจะเจอ พวก โอ้ยเหี้ย กูว่าแล้วต้องเจอตัวอะไรแบบนั้น มึงเจอโอลาโอลากู บอกไว้ก่อนเลย มึงเจอโอลาโอลากูไอ้พวกพิกเล่นมึง โอเค ทีนี้เราสามารถช่วยเอาซอมบี้ไปช่วยสู้ได้ เฮ้ย นี่มัน โอ้โห ตัวใหญ่อะ ชิบหายแล้ว ปล่อยให้โกเลมสู้แล้วกัน <laughs> ไป รีบไปเร็ว โอเค เราปลดปล่อยซอมบี้เรียบร้อยนะ โอเค ทีนี้แหละ ซอมบี้ มันถึงเวลาแล้วที่พวกเรานั้นจะได้สวนกลับ ไปทำลายประตูกัน ประตู
The zombies are eager to rejoin the fight.
โอ้ประตูเขียวด้วยเว้ย
Now you can stop the piglins together.
โอ้ ประตูเขียวด้วย ว้าว ไอ้เหี้ย อีเหี้ย ขึ้นไงอะ ไป <laughs> ขึ้นได้แล้ว easy นิดเดียว ง่าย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 อยู่ ง่ายอยู่ ไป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  ตีเลย ตีเลย บรรเลงเพลงงดงามให้ซอมบี้ช่วยเคลียร์ ไป เค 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 ยังไหวอยู่ ยังไหวอยู่ ตอนนี้ก็ โอ้ ตัวด้านหลังเพียบเลย ไอตัวเนี่ย ไอตัวเนี่ย ไอพวกที่แม่งยิงเห็ดทั้งหลายเนี่ย น่ากลัว ไม่ใช่หรอก แม่งยิงจากบนฟ้าแล้วก็ลงลงมาเลยไง โอเค ระเบิดเรียบร้อย เย้ เราช่วยหมู่บ้านซอมบี้ได้สำเร็จนะทุกคน ทำได้ดีมากเลย ก็พูดไปงั้นแหละเฮียบททำไมกูพูดอย่างนั้นน่ะ ไหนดู cutscene หน่อยสิ อื้อหืออื้อหือ อื้อหือ เอาล่ะทีนี้ก็ได้ที่ spawn ของซอมบี้มาแล้วใช่ไหม โอเคเราต้องไปต่อแล้วเราต้องไปช่วยหมู่บ้าน skeleton นะ โอเคงั้นเราก็ไปกันเลยนี่ไกลสุดไป นู่นนู่นนู่นหมู่บ้านอยู่นู่น โอเคเราใกล้ถึงแล้ว คุณ skeleton ครับรอแป๊บนึง อีเหี้ยนั่นมันอะไรวะน่ะ เหี้ยหมู่บ้านสีเหลืองน่าจะมีอะไรน่าสนุกให้เราได้ ดูกันนะ ปาเข้าไปอมทันด้าเลยแล้วกัน เชียอย่ากูคือแบบคลิปหน้ายังไงก็บุกสีเหลืองอ่ะเออ เหี้ยกูอยากบุกแล้วว่ะ เหี้ยสีเหลืองมีอะไรแบบให้เราน่าตื่นตาตื่นใจเมื่อกี้ แม่งยิงอะไรมาไม่รู้ ใช่ไหม <laughs> ไอ้เหี้ยโกเลมกูเหลือ14ตัว ไอ้เขว ฮะ
The piglins struck quickly.
Is it too late for the skeletons?
Do not lose hope, for hope has just arrived.
ครับ เฮ้อความหวังอ่ะเพิ่งมาถึงไงล่ะ รอผมแป๊บนึงนะคุณ skeleton เพราะความหวังกำลังจะไปหาไอ้ล่ะฮ่าฮ่า เดี๋ยวผมส่งให้มันไปสู้ก่อนแล้วกันส่วนผมก็คอยช่วยพวก skeleton แล้วกัน แล้วก็พวกที่ไม่ได้มาร่วมรบด้วยเนาะโอเค โอเคเรียบร้อยโอเคให้ skeleton โอ้โห skeleton ยิงโคตรไกลอะแก ไปเลยไปเลยกดโฟกัสให้แล้ว แล้วก็ skeleton ช่วย skeleton ได้ยัง โอเค skeleton กลุ่มนี้โฟกัสนั่นเหมือนกัน โฟกัสนั่นโฟกัสนั่นโอเค ยิง portal ก่อนเลยยิง portal แล้วก็ skeleton กลุ่มนี้ ไอ้เหี้ยใครมันยิงกูวะ โอเค เอาจริงไม่ต้องปลดปล่อยแล้วมันจบแล้วมันจบแล้วอนาคินจะแพ้แล้ว แจ๋ว ทีนี้แหละเราก็สามารถเก็บ diamond ได้ <laughs> ก็ บางคนเก็บได้ตั้งนานแล้วเด้อไปไปไปตามมาตามมาเดี๋ยวนี้เลยนี่เลยโอเคนะอันนี้ก็ไม่น่ามีอะไรแล้วเดี๋ยวเรื่องการปกป้องหมู่บ้านนี่ผมไปเล่นนอกรอบก็ได้นะก็ นะคลิปนี้ก็คงน่าจะมีแค่นี้แหละนะครับนะโอเค ก็คลิปนี้สิ่งที่เราได้ก็คือเราได้ไปช่วย หมู่บ้านของซอมบี้ creeper แล้วก็ skeleton ทั้งหมดเลยนะแล้วก็ได้ creeper ซอมบี้ skeleton ครอบครองเป็น เพื่อนรบๆของเรานะ ก็คลิปนี้ก็ได้อะไรมาเยอะแยะเลยนะ โอเคถ้าเกิดคลิปนี้ถ้าเกิดชอบอย่าลืมกด dislike กดอันซับนุนดิแชร์นะสำหรับวันนี้ก็ ขอตัวลาไปหาอะไรกินก่อนนะฮะเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายจ้า ปิดคลิปไหมวะเฮีย